โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับ อี พี นี้เรามีกิจกรรมมันๆมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันฮะ เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Gun and Bullet นะฮะ ช่อง Gun and Bullet กับ Glock Knowledge Center Thailand นะฮะ ก็คือร้านปืนโบราณนะฮะ ก็ผมก็ได้ไปขอของที่ระลึกนะฮะ จากทาง Glock Knowledge Center มานะฮะ ให้กับเพื่อนๆชาว Glock ของเรานะฮะ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์ใจดีนะฮะ ก็จะมีร้านเบนซ์กันนะฮะ เบนซ์กันก็โดยพี่เบนซ์นะฮะ มอบของ ที่ระลึกมาให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะ แล้วก็ร้านพี่สาลี่นะฮะ กันคุณภาพนะครับ แล้วก็จะมี จากผลิตภัณฑ์จากซีออนกันออยนะฮะ น้ำยา ล้างปืนนะฮะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาอาวุธปืนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะฮะ เข้ามาให้เพื่อนๆเป็นที่ระลึกกันนะฮะ เราเรามาดูกันเลยว่าเกมน่ะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กระดาษ เอ สี่ เพื่อนๆนะ กระดาษ เอ สี่ นะครับ กระดาษ เอ สี่ พับเป็นสี่ส่วน พับหนึ่งนะครับ แล้วก็พับสองนะครับ สี่ส่วนแค่นี้นะฮะ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้เดี๋ยวยิงไม่โดนไม่เอา <laughs> เล็กไปนะครับ เออโอเค ก็ได้ เอ สี่ สี่ส่วนนะครับ ทำยังไงต่อนะครับ เกมของเรานะครับ ก็ challenge เพื่อนๆนะฮะ ปืนก๊อกเท่านั้นนะ รอบนี้ปืนก๊อกก่อน โอเค น้องดาวนะครับ เพื่อนๆตั้งโต๊ะเลยนะครับ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ไปที่เป้า อ่า นี่เราเราแปะไว้ให้เพื่อนๆแล้ว อ่ะเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้านี้ให้น้องดาวนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะฮะ อ่ะพร้อมเข้าเลยครับเข้าเลยหนึ่งสองสาม ห้าหก เจ็ดอ่ะที่เจ็ดเก้านะครับเก้าแบบนี้ไม่เอานะ อายน้องดาวนะ แบบนี้ไม่เอานะเพื่อนนะ อย่างนี้ไม่เอานะ ไม่ได้ อายอายสาวๆนะเพื่อนห้ามนะมาเจ็ดเก้าแบบเจ็ดเก้าแบบผู้ชายนะ แข็งแรงแข็งแรงอ่ะโอเค ทีนี้ ต่อไปวิธีการนะครับก็คือ กระสุนใช้แค่ห้านัดนะครับ กระสุนใช้แค่ห้านัดนะครับ โหลดกระสุนห้านัดใส่ซองนะครับบรรจุเรียบร้อย วางกระสุนไว้ที่โต๊ะนะครับ ก็คือคอนสามนั่นเองปืนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีซองนะครับ เพื่อนๆที่ที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไม่มีซองก็ใช้โต๊ะนะเพื่อนๆโต๊ะที่สนามยิงปืนนะครับ หรือตามช่องยิงก็ได้นะครับอ่ะต่อไปวางปืนนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ เป็นท่าเริ่มนะครับ เวลายิงก็ยิง ใส่กระดาษ เอ สี่ ตรงนี้นะครับห้านัดนะครับ โดยใช้ Pro Timer Pro Timer โดยใช้ Pro Timer นะครับ จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ไอ พี เอส ซี Shooter นะ ในโทรศัพท์เพื่อนๆก็เอามาจับแล้วก็มาร่วมสนุกได้นะครับ เดี๋ยวของรางวัลเดี๋ยวผมจะจะถ่าย คลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะแต่บอกเลยของ Glock นี่เด็ดจริงหาซื้อไม่ได้เอางี้ดีฝ่า หาซื้อไม่ได้ชาว Glock ต้องมีนะโอเค ทีนี้วิธีการยิงนะครับก็คือ เราจะจับเวลาเมื่อได้รับเสียงสัญญาณนะครับปุ๊บนักกีฬาจะต้องนำแมกกาซีนบรรจุใส่ตัวปืนนะครับ ขึ้นลำนะครับกระชากสไลด์เลยฮะแล้วก็ทำการยิงกระดาษ เอ สี่ ตรงนู้นนะครับ ห้านัด จะต้องอยู่ ในนี้นะครับ จะต้องอยู่ใน เอ สี่ ทั้งห้านัดถึงจะนับเอาเวลานั้นมา มาทำการจัดอันดับอ่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยมาดูกันนี่ งานนี้รู้เรื่องผมว่าหมดเป็นลัง <laughs> โอเคต้องอยู่ห้านัดนะเพื่อนจะโดนขอบนิดนึงเราก็คิดให้นะแต่ว่าถ้าถ้าไม่อยู่เลยขอบของกระสุนไม่อยู่เลยนะครับอยู่แค่สี่นัดหรืออยู่สามนัด เอ่อดิวนั้นเราจะไม่คิดนะครับเอ่อถ้าถ้านั้นพี่ต้องยิงใหม่คือเราไม่ได้จำกัดเวลานะเพื่อนเพื่อนจะยิงหนึ่งนาทีหรือจะยิงสามสิบวิหรือจะยิงแค่ห้าวิก็แล้วแต่ความสามารถนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใช้อาวุธปืนให้ปลอดภัยก่อนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ายิงยังไงนะเดี๋ยวให้น้องดาวยิงสาธิตนะครับ พีเตอร์เข้าใจวิธีการยิงนะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องดาวยิงสาธิต โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยโปรนะครับเพื่อนๆ condition T อ่ะหูตาโอเคเดี๋ยวผมหูตาก่อน โอเคหูตาพร้อมนะครับ อ่า เบนซ์ไม่อยู่ทางนี้ก็ได้พี่ เนี่ยอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆน้องเลย โอเค ก็จะต้องมีผู้ช่วยนิดนึงแหละถ้าเพื่อนถ่ายคลิปคนเดียวก็จะลำบาก โอเค shooter are you ready Stand by อ่ะอย่างนี้ ครับ ปึ๊บ You finish unload show clear ครับตรวจอาวุธให้เรียบร้อยอ่ะนี่อาวุธเรียบร้อยนะครับอ้าวอันนี้น้องเขามี holster นะเอาปืนใส่ซองนะครับเก็บปืนใส่ซองเรียบร้อยโอเคไปตรวจเป้ากันอ่ะอันนี้เวลา เจ็ดเก้าหก อ้าว อยู่สามนัด <laughs> อยู่สามนัดตอนซ้อมมันยิงเข้าหมด
หมด ตอนนี้แม่งเหลือสาม
ตอนซ้อมมันยิงเข้าหมดพอมันถ่ายคลิปมันกดดัน <laughs> เข้าสามเพื่อนๆเท่ากับว่าดิวนี้ก็ไม่เอามาคิดเวลาอ่า เพื่อนๆจะต้องยิงให้มันอยู่ห้านัดนะจะโดน ขอบนิดนึงครึ่งนัดอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดหมดขอให้มันอยู่ตรงเนี้ยห้านัดนะโอเค ก็ เป็นกิจกรรมมันๆให้เพื่อนๆร่วมสนุกนะครับใช้กระสุน คิดว่าไม่เยอะนะ คิดว่าไม่เยอะ
ไม่น้อย
คิดว่าไม่เยอะ
<laughs> ไม่น้อย
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนชมนะ อันนี้เป็นคลิปกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะ
ชื่อชื่อกิจกรรมว่าอะไรฮะ
เออกิจกรรมอะไรดี อ๋อ คิดไว้แล้ว เจ็ดหลาพาเพลิน เจ็ดหลาพาเพลิน Season หนึ่ง
อ่า
ผมคิดไว้แล้วสาม season แล้วของรางวัลก็จะไม่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอุบไว้ก่อน ของรางวัลรางวัลใหญ่ก็มีนะอ่า เอางี้ดีกว่า โอเค อี พี นี้ลาไปก่อนเพื่อน สวัสดีครับ เหี้ยหลุดเลย
โอ้โหพาอาย
เสียระบบเลยอ่ะ
ตามหลักแล้วมันต้องเข้าหมดเราโชว์น่ะนี้
นัดแรกแม่งไม่ได้มอง